สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พร้อมกันไหมวันนี้
พร้อมครับ
พร้อมครับผม
อยากชนะแล้วเนี่ย
ถึงยัง
โอ้ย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 
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
ไม่ไหวแล้ว
เจ๊ โอ้
เจ๋งเร็ว
โอ้ ว้าก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า
เออทำไมเนอะ
ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า
ถือว่าตานี้วอร์มมือไปก่อน
ไหนใครรอดบ้างตอนนี้ใคร
รอตาหน้า
มีผมอยู่ฮะผมรอดคิวอ่ะ
มีเรา มีกล้อง
มีใครบ้าง
มีใครรอดมีใครรอด
ผมรอดครับผมรอด
โอ้โห
ยกมือดิ เอ้าเราเป็นไรทำไมยกมือเจ๋ง
ไหนใครบอกคนเก่งไม่พูดเยอะ
พูด
ตานี้วอร์ม
อันเนี้ย
คนเก่งเขาก็ต้องใช้เวลาวอร์มนิดนึง
อันเนี้ยไม่ใช่พูดไม่เยอะแล้วพูดไม่ออก
รู้สึกจุกคอเปล่า
เอ้ามันชนน่ะ
ฉันเชียร์กล้องอยู่นะ
เอาพี่ก้อง
ตก
เฮ้ย
เฮียตกแล้วเหรอเฮียตกแล้วเหรอ
ไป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 พี่ก้อง
ไป
ไป อย่ากินอย่ากินเดี๋ยวแม่ขึ้นมาตีอย่ากิน
ตรงกลางเบียดกันเบียดกัน
ไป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 นะ
อย่าเบียดอย่าเบียด
เบียดเพื่อนตกลงไปเลยนะ
เอ้ยชนแม่ง อย่าบ้าน
ไปทางขวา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 
ขวา
กระโดด
ไปทางซ้ายไปทางซ้าย
ก็คือคนภาคเนี่ยตื่นเต้นกว่าคนเล่นอีก
ไปไปนั่งตรงนั้นป้าปลาเร่ราชนบโปรบันเตพุทธยา กระโจ
โอ้ซ้ายซ้ายซ้าย
เตะตรงกลางเดินตรงซ้ายเดินไปเดินไปขวา
โอ้ยใจเย็น
อย่าไปอยู่ในเกม
เอาจริงตอนนี้คนภาคคือเล่นของโอ้ย
เฮ้ยไอ้กล้องตายเหรอกล้องตายเหรอ
รีบรีบมาตัวเดียวรอดเลยไปวิ่งรีบรีบไปวิ่งอันนั้นคนนั้นคนนั้นสูงสุดแล้วนะ
มันสั่นๆอ่ะมันจะแตกระวัง
หมายใจนั่นตรงนั้นนะ
ลุ้นมาตั้งนาน
มันลื่น
เสียดาย
มันตายงงๆเลย
คนที่ตายคนแรกมันยังไงทำไมถึงตาย
ก็เหมือนที่ผมบอกฮะผมก็ต้องการเวลา warm นิดหน่อยเนาะและหลังจาก warm เสร็จแล้วเนี่ยตั้งแต่นี้ต่อไปผมจะค่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะลาด 1-2 มงกุฎให้ทุกคนดูอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อเหรอ
1-2 เลยเหรอ
ล่าสองมงกุฎเลยเหรอ
รอดู
เอาเกม2ให้รอดก่อนไปด่าน2ให้ได้ก่อนดู อ่ะใครตายคนที่2
ผมครับ
แก้ตัวมาสิ
จริงมันไม่ใช่ว่าแก้ตัวมันคือความจริง คือเห็นเจ๋งไม่ได้เล่นเราอยากให้เจ๋งได้เล่นด้วยเราก็เลยแบบรีบๆตายก่อนนึกว่าคนอื่นเขาจะมีน้ำใจเหมือนกันตายพร้อมกันจะได้ให้น้องเจ๋งได้เล่นอะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็รู้
ทีหลังไม่ต้องฮะทีหลังไม่ต้อง
เกมเนี้ยเกมแรกเราแบบไม่ได้เล่นนานเลยเรากลับมา warm ว่าสนามเป็นไงกดอะไรบ้างเดี๋ยวเกมต่อไปผมบอกเลย แค่หายใจก็ชนะแล้วอ่ะ
โอ้โห เกิน
หรอ แล้วตะกี้ที่แพ้คืออะไรกั้นหายใจอยู่หรือยังไง
ตะกี้หายใจผิดจังหวะเลยแบบ
แต่ละคนเขาไม่ได้เล่นนานนี้เราเล่นครั้งแรกเรายังขนาดนี้ก็
หนูตายคนที่สองค่ะ
โอ้ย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 ได้
เอา
ชนะชนะ
เฮ้ยเฮ้ยซ้าย
ไปถึงแล้วเหรอ
ได้แล้ว
โอ้ได้มงแล้ว
ความเร็วเป็นของปีศาจ
มัน warp หรือเปล่าคุณพี่เขามีประตู warp หรือเปล่าตะกี้เขาเปิดโปรเปล่าลองเช็คดีๆลองเช็คดีๆ เราส่งเรื่องนี้ให้ GM ไปเลยเนาะ เราจะไม่เพิกเฉยต่อเรื่องนี้นะฮะทุกคน
ไม่เป็นไรไม่ยอมพี่หมายโบไม่ยอม
จริงไม่ยอมไม่ยอม
กล้องเนี่ย
ต้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้คนที่เสียคนแรกก็คือให้บวชสัก2 พรรษา นั่นคือน้องเจ๋งของเรานั่นเองน้องก็จะกลายเป็นแบบไปเลยแต่งตัวไปเลยสีเหลืองๆไปเลยนะ โอเคไหมเจ๋ง
ตอนนี้ผมได้บทเรียนแล้วผมจะไม่ไปที่ไหนแล้วเริ่มโม้ก่อนไม่เอาพอ